สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ประภาสองแปดเก้านะคะนำผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะสนใจผ้าไหม add ไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะจองผ้าไหมสวยๆก่อนใครนะคะ ชมผ้าไหมสวยๆผืนแรกค่ะ สีตะกอทอยกดอกลายก้นหอยนะคะเป็นทอ ลายนี้ทั้งสีพื้นทั้งผืนนะคะและก็มีหน้านางชายครุยนะคะ ผ้าทอยกดอกลายก้นหอยนะคะมีหน้านางชายครุยค่ะ เขียวเหนียวซับสวยๆนะคะ วันนี้นำผ้ามาลดให้พิเศษนะคะ สนใจทักมาค่ะผืนละ สี่พันห้าร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผ้าไหมสวยๆนะคะ ผืนต่อไปค่ะ สีตะกอทอยกดอกลายลีลาวดีค่ะ มีสมปักปูมชายครุยนะคะทอด้วยไหมบ้านค่ะ ผืนนี้ทอด้วยไหมบ้านนะคะผืนนี้อาบน้ำยาแล้ว สีตะกอทอยกดอกนะคะลายลีลาวดีค่ะ สมปักปูมชายครุยนะคะทอด้วยไหมบ้านนะคะ สนใจทักมาค่ะผืนละ สี่พันแปดร้อย บาทค่ะ ผืนนี้อาบน้ำยาแล้วนะคะอาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนต่อไปค่ะ สีตะกอทอยกดอกลายลีลาวดีนะคะมีหน้านางสองชั้นชายครุยนะคะผืนนี้มีหน้านางสองชั้นนะคะ ทอด้วยไหมบ้านค่ะ ผืนนี้ทอด้วยไหมบ้านนะคะ หน้านางสองชั้นแบบนี้ค่ะทอด้วยไหมบ้านค่ะ ผ้าเชิงบนล่างนะคะมีหน้านางชายครุยค่ะ สนใจทักมาค่ะ ผืนละ สี่พันแปดร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผืนต่อไปค่ะ สี่ตะกอทอยกดอกลายลีลาวดีมีหน้านางชายครุยทอด้วยไหมบ้านนะคะอีกผืนหนึ่ง ผืนนี้ก็ทอด้วยไหมบ้านนะคะ สีแดงสวยๆค่ะ ผ้าเชิงบนล่างนะคะมีหน้านางชายครุยค่ะ สีสวยสดใสค่ะ ท่านใดที่ชื่นชอบผ้ายกดอกลายลีลาวดีนะคะ ผืนละ สี่พันแปดร้อย บาทค่ะราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ยกและพับจะใช้เวลานิดหนึ่งนะคะเพราะว่าถ้าไม่พับก็ผ้าจะยับไปเรื่อยๆนะคะต้องขออภัยด้วยค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าทอยกดอกลายลีลาวดีนะคะ มีหน้านางชายครุยพื้นนี้เครือหวานนะคะ สวยๆ ผ้าเครือหวานแบบนี้นะคะ เครือเป็นสีอ่อนนะคะ ผ้าเหลือบนะคะ ท้องผ้าเป็นออกเขียวตองนะคะ พอมาเจอเครือชมพูนะคะ เอ่อ เครือสีโทนอ่อนนะคะ ผ้าเหลือบสีแบบนี้ค่ะ เป็นผ้าเชิงบนล่างนะคะ มีหน้านางชายครุยค่ะ สนใจทักมานะคะ ผืนละ สี่พันแปดร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผ้าไหมสวยมากๆค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าทอยกดอกลายลีลาวดีนะคะ มีหน้านางชายครุยค่ะ โทนสีธรรมชาตินะคะ ทอด้วยไหมบ้านค่ะ เรือสุพรรณหงส์นะคะ ทอด้วยไหมบ้านมีหน้านางชายครุยค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผืนนี้สวยมากๆนะคะ ไหมบ้านด้วย ยกดอกลายลีลาวดี มีหน้านางชายครุยนะคะ ท่านใดสนใจผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้ค่ะ จองผ้าไหมสวยๆก่อนใครนะคะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใครจอง ผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ